ทุกคนวันนี้โค้ชน้อยนะคะ ก็กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้ว ในซีรีส์ฝึกสมองอย่างไรให้ดึงดูดได้รวดเร็ว ตามแนวทางของดรโจดิสเพนซ่านะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะ ว่าสองข้อแรกที่เราจะต้องตระหนักรู้นะคะ ในการที่ทำให้สมองของเราเนี่ยดึงดูดได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ข้อแรกนะคะ ก็คือเราต้องตระหนักรู้ว่า โลกภายนอกของเรามันเกิดจากการสะท้อนจากโลกภายใน โลกภายในก็คือความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกต่างๆ ที่เรามีอยู่นั่นเองนะคะ และไอเดียที่สองจำได้ไหมคะ ลองมาทวนกันนะคะ มันก็คือเราต้องเชื่อค่ะว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ซึ่งจากไอเดียที่สองนะคะ วันนี้มาถึงแล้วค่ะ โค้ชพี่น้อยนำไอเดียที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆ ด้วยการลงมือทำนะคะ มาจากหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself Being Yourself นี่คืออะไร ก็คือเราเป็นคนแบบไหนเราก็เป็นคนแบบนั้นๆ แบบเดิมๆนั่นแหละค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดไปเยอะพอสมควรนะคะว่า being yourself นี่ก็คือเวลาเราตื่นนอนขึ้นมาในแต่ละวันนะคะ คนแต่ละคนเนี่ยมักจะมีรูทีนหรือว่านิสัยในแต่ละวันซ้ำๆเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ดูข่าวดูโซเชียลต่างๆ เสร็จแล้วมันก็คือไปนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตของตัวเองหรือของคนอื่น แล้วทำให้ตัวเองเนี่ยมีอารมณ์เชิงลบแม้กระทั่งว่าการดูซีรีส์ดูละครน้ำเน่าอะไรพวกนี้ค่ะ มันทำให้เราเนี่ยเศร้าเหงาดิ่ง อ่านข่าวที่ไม่ดีบางทีก็โกรธ มีอารมณ์ขึ้นมา กลายเป็นว่านำตัวเองเนี่ยไปตกอยู่ในสภาวะที่เป็นเหยื่อ เริ่มบ่น เริ่มโทษ เริ่มอ้างสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะคะ ที่เราต้องทำ เพราะว่าเราเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ ก็คือต้องลงมือทำลายนิสัยเดิมๆ ที่เป็นตัวตนเดิมๆของเรา เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้เป็นคนใหม่ๆ สังเกตไหมคะ ว่าทำไมบนโลกนี้ในกลุ่มของหนังสือขายดีอะค่ะ มันจะมีหนังสือเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนิสัยอยู่อย่างมากมาย โดยเฉพาะในหมวดจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Seven Habits of Highly Effective People หรือ Atomic Habits เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านิสัยเดิมๆมันคือโครงข่ายของนิวรอนที่อยู่ในสมองที่เรียกว่าเป็นทางน้ำเก่า เป็น pattern ของความคิด เป็น pattern ของอารมณ์หรือนิสัยพฤติกรรมเก่าๆ ที่เราเป็นอยู่แบบนั้นมาเป็นเวลานาน ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ เราก็ต้องเริ่มคิดในแบบใหม่ทำนิสัยให้เป็นแบบใหม่ แล้วเวลาที่เราคิดแล้วก็ลงมือทำอะไรใหม่ๆ มี routine ประจำวันใหม่ๆอะค่ะ นิวรอนในสมองของเรา มันก็ต้องเริ่มจับโครงข่ายใหม่ ที่เป็นด้านบวก ที่เป็นความรู้สึกในเชิงบวก อย่างกิจวัตรประจำวันของดรโจดิสเพนซ่าเองนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา แล้วเวลาตื่นของดรโจเนี่ยนะคะ จะเป็นตีสี่ค่ะ เขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาของ divine หรือว่าเป็นช่วงเวลาของจักรวาลเลยนะคะ หรือการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณสูงสุด การเชื่อมต่อการจูนจักรวาลนั่นเอง แล้วหลังจากที่ตื่นแล้วดรโจจะนั่งสมาธิค่ะ อยู่ราวๆหนึ่งชั่วโมง เพราะเวลาที่เราตื่นนอนใหม่ๆจำได้ไหมคะ โค้ชพี่น้อยเคยแบ่งปันไปแล้ว ว่าช่วงนั้นสมองของเราจะอยู่ในช่วงของคลื่น theta state หรือว่ายังสลึมสลืออยู่ ซึ่งมันเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับการทำสมาธิ การจูนจักรวาลนั่นเองค่ะ โดยที่ไม่ต้องทำ relaxation ก่อนเลย ตื่นขึ้นมาสามารถนั่งสมาธิเข้าภวังค์จิตเราก็สงบได้ง่ายได้เลย และพอสงบแล้วตอนท้ายๆนะคะ ก็นำความสงบตรงนั้นมา manifest จำได้ไหมคะ สมาธิของดรโจทุกเวอร์ชั่นเลยก็ว่าได้ พอ relaxation เข้าไปสู่ alpha state อยู่ในความสงบระยะหนึ่ง ก่อนออกจากสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิเวอร์ชัน breaking the habits นะคะ ก็ให้จินตนาการถึงตัวตนคนใหม่ๆ หรือว่าสมาธิ placebo ก็ให้จินตนาการอนาคตของตัวเองที่อยากได้อยากมีอยากเป็น ซึ่งช่วงจินตนาการจะต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกที่สมจริงร่วมในการจินตนาการ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกสมจริงที่มันเกิดขึ้นในขณะจินตนาการนะคะ สมองเราหรือว่าจิตใต้สำนึกของเรา มันไม่รู้นะคะ ว่ามันเป็นความจริงหรือความไม่จริง มันเกิดขึ้นจากจินตนาการหรือว่ามันเป็นโลกความเป็นจริงจริงๆ และอย่างตอนที่พี่น้อยแบ่งปันในเรื่องกระตุ้นตาที่สาม หรือว่า Energy Center นะคะ ที่พอเราไล่พลังงานนะคะ เริ่มจากศูนย์ที่หนึ่งไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงตำแหน่งตาที่สาม หรือว่า Pineal Gland แล้ว ตรงนั้นเราจะต้อง demonstrate will คือทำการตั้งปณิธานด้วยความรู้สึกที่เข้มข้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ในนั้นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนั้นได้ ตาที่สามหรือต่อม pineal gland ของเราจะเป็นเหมือนดั่งเสาอากาศที่จูนกับจักรวาล คลื่นพลังงานของเราจะไปตรงกับคลื่นพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวยที่เอสเตอร์ฮิกหรือว่าอับราฮัมฮิกส์เขาเรียกว่า vortex นั่นแหละค่ะ หรือว่าการเข้าสู่ประตูควอนตัมได้นั่นแหละค่ะหรือบางคนก็เรียกมิติที่ห้าที่เราจะสามารถอยู่ในความฝันอยู่ใน vision ที่เราต้องการมีต้องการได้ต้องการเป็นได้ และในศาสตร์ของกฎแรงดึงดูดจริงๆนะคะ เพื่อนๆหลายคนเชื่อว่าได้ยินคำนี้นะคะ ซึ่งมันเป็น roadmap ของการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลก็คือ be Do Have ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วง Be ค่ะ ก็คือเราต้องการเป็นคนแบบไหนประสบความสำเร็จยังไง เราต้อง Be Be ในควอนตัมนั้นเลย แต่ในสมาธิ placebo จำได้ไหมคะ ที่ดรโจบอกว่าหลังจากออกจากสมาธิแล้ว เราก็ต้องเป็นคนคนนั้นต่อเนื่องในชีวิตประจำวันของเราด้วย ทีนี้การจะลบล้างนิสัยเก่าๆ แล้วสร้างนิสัยใหม่ๆ ด้วยวิธีการจินตนาการในสมาธิอย่างเดียวเนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่ามันไม่เพียงพอ สิ่งที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือไอ้นิสัยที่เป็น Atomic Habit ไอ้นิสัยที่เป็นเจ็ดนิสัยของคนที่มีประสิทธิภาพสูง ไอ้นิสัยเล็กๆ รูทีนประจำวันในแต่ละวันนี่แหละค่ะ ที่คนประสบความสำเร็จทั่วโลกเขาใช้กันนะคะ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมีคล้ายๆกันเลยนะคะ ในหนังสือ Miracle Mornings ก็เคยเขียนเอาไว้ ซึ่งตัวโค้ชพี่น้อยเองเรียกมันว่า Success Habit ตามแบบที่โทนี่โรบินส์นะคะ อาจารย์ของโค้ชพี่น้อยได้กล่าวไว้ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ในทางประสาทวิทยาการทำนิสัย routine อะไรใหม่ๆ ในชีวิตประจำวันตรงนี้ค่ะ มันจะก่อให้เกิด neuroplasticity หรือการเติบโตของ neuron ในสมอง เพราะทุกๆครั้งในการเรียนรู้ใหม่ๆของสมองอะค่ะ มันจะเกิดการเติบโตได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะ มันเป็นการยากสำหรับคนทั่วไปนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ เขาถึงบอกว่ามีคนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะทำได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ชอบที่จะจินตนาการแล้วหวังว่ามันจะเกิดขึ้นเลย มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เราจินตนาการเสร็จ เราต้องมาลงมือทำด้วยค่ะเพราะช่วงที่ลงมือทำเนี่ยค่ะ เป็นช่วงดู ดูก็คือทำในกิจวัตรประจำวัน ถ้าเราเป็นคนเก่าๆ ผลลัพธ์ในชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีรูทีนใหม่ๆ มุ่งมั่นตั้งใจในชีวิต เป็นคนใหม่ ผลลัพธ์ของเราในการลงมือทำมันจะเป็นแบบไหนคะ ซึ่งรูทีนนี้นะคะ Success Habit ของโค้ชพี่น้อยเนี่ย คือโค้ชพี่น้อยจะตื่นนอนเวลาตีสี่ครึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นจะนั่งสมาธิเลยเหมือนดรโจค่ะ แต่ว่าจะนั่งสมาธิราวๆครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นก็จะออกกำลังกายราวครึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายของโค้ชพี่น้อยเนี่ยนะคะ สมัยแรกๆเนี่ยจะใช้วิ่งอย่างเดียว ตอนนี้นะคะจะใช้ผสมผสานค่ะ ก็คือมี Body Combat เข้ามา มีการออกกำลังกายแบบเส้าหลิน Morning Vitality มีโยคะ มี Dance Workout แบบ K-pop ด้วยนะคะ ซึ่งเทคนิคกลยุทธ์ของการเปลี่ยนแปลงการออกกำลังกายใหม่ๆอยู่บ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้สมองเรางงค่ะ การเรียนรู้ของ Neuroplasticity มันจะมีมากขึ้นด้วยนั่นเอง การรื้อโครงข่าย neuron pattern เดิมๆ รูปแบบนิสัยเดิมๆ ความอิดออด การผัดวันประกันพรุ่ง การติดโซเชียล การติดซีรีส์อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ มันจะสามารถทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนที่มีนิสัยใหม่ มีวัตถุประสงค์ในชีวิต มุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรแล้วทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทำอะไรแล้วทำตั้งแต่เริ่มต้นจนจบได้ ซึ่งกระบวนการนี้มันอยู่ใน Success Habit ด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากออกกำลังกายเสร็จ โค้ชพี่น้อยจะจินตนาการผลลัพธ์ Life Project หรือว่าแผนงานต่างๆในชีวิตของเราในทุกๆวันค่ะ ซึ่งในกระบวนการ coaching เรียกตรงนี้ว่า ritual นะคะ ในนี้มันจะมี สาม องค์ประกอบหลักๆที่สำคัญค่ะ ก็คือ หนึ่ง กระบวนการในการรักตัวเอง การบอกรักตัวเอง รวมทั้ง gratitude การขอบคุณ การสำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆ ที่เรามี เราอาจจะใช้เป็น affirmation หรือคำยืนยันก็ได้นะคะ part ที่สองนะคะ ก็คือ part ที่เราปลดปล่อยอารมณ์เชิงลบต่างๆ เป็นการขอโทษ เป็นการให้อภัย เหตุการณ์ผู้คนต่างๆ ที่ทำให้เรามีอารมณ์เชิงลบคั่งค้าง เดี๋ยวโค้ชพี่น้อยจะแปะคลิปเสียงนำในการทำ ritual ไว้ให้ทุกคนในช่อง description ด้วยนะคะแล้ว part ที่สามของกระบวนการ ritual นะคะ ก็คือการ manifest คือการจินตนาการผลลัพธ์ในชีวิตของเราเห็นไหมคะว่าในวันหนึ่งๆจะจินตนาการถึงสองรอบ รอบแรกก็คือก่อนออกจากสมาธิใช่ไหมคะ แล้วรอบที่สองก็คือ part ที่สามของกระบวนการ ritual ยิ่งเราทำบ่อย เราทำซ้ำอะค่ะ neuron ในสมองของเราก็คือจะเชื่อมกันในโครงข่ายในแบบที่เราต้องการ manifest ผลลัพธ์ในชีวิตของเราซ้ำมากขึ้นเท่านั้น อย่างในกรณีของโค้ชน้อยที่มันเกิดขึ้นก็คือการเป็น bestseller ของหนังสือเล่มแรกนะคะ ที่ใช้วิธีการจินตนาการนี่แหละค่ะ แล้วอย่างที่สองนะคะ ก็คือการสามารถขายคอร์สออนไลน์ได้ถึง หก หลักนะคะ เป็นครั้งแรกก็คือการใช้วิธีการ ritual แบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ หลังจากที่เราเชื่อว่าเราเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องลงมือทำนะคะ เรา be เสร็จแล้วเราต้อง do นะคะ ลงมือทำว่าเราเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ไม่ว่าจะใช้นิสัยเล็กๆ Atomic Habits หรือว่า Breaking the Habits of Being Yourself ใช้ Success Habit แบบโค้ชพี่น้อยแบบอธิบายไป routine ใหม่ๆ อะไรในชีวิตก็แล้วแต่ที่มัน match กับไลฟ์สไตล์ของพวกเรา เราต้องลงมือทำนะคะ ดังคำของดรโจที่ว่า it's not a time to know it's a time to know how มันไม่ใช่เวลาที่เรามามัวเรียนรู้ เพื่อให้ได้ใบ certificate อยู่เท่านั้นนะคะ มันเป็นเวลาของการลงมือทำนั่นมันก็คือเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อที่จะรู้ แต่เราเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นในความรู้ อย่าลืมนะคะ ครั้งหน้ามาติดตามกันต่อ ว่าเราจะฝึกสมองอย่างไรให้ดึงดูดได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ครั้งนี้ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกๆ Subscribe เช่นเคยนะคะ ใครที่เพิ่งมารู้จักกันในครั้งแรก อยากร่วมกลุ่ม Oneness Development ก็เข้าร่วมได้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ได้ประโยชน์จากคลิปของโค้ชพี่น้อย อยากขอบคุณโค้ชพี่น้อยอย่างเป็นรูปธรรมตอนนี้ทำได้แล้วนะคะ